ค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนทบทวนเรื่องเดิมของอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็มาเริ่มเรื่องใหม่สำหรับที่จะต้องเรียนในสัปดาห์นี้กันนะคะ โมลกับจำนวนอนุภาคอันนี้คือเรื่องเก่าของอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้ครูขอทบทวนให้นะ อ่ะโอเค อนุภาคเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปของอะตอม โมเลกุล หรือไอออนก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสารนั้นคืออะไร ถ้าอยู่ในรูปของอะตอมเนี่ยก็คือเป็นธาตุเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่ในรูปของโมเลกุลก็คือจะประกอบไปด้วยธาตุหลายอะตอมมาอยู่ด้วยกันนะคะไอออนเนี่ยสารที่เราจะมองให้อยู่ในรูปของไอออนได้เนี่ยจะต้องเป็นสารประกอบไอออนิกนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเป็นสารประกอบไอออนิกเพราะประกอบด้วยโลหะกับอะโลหะ เราสามารถมองให้อยู่ในรูปของไอออนได้คือโซเดียมไอออนบวกกับคลอไรด์ไอออนลบนั่นเองนะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าสารใดๆ 1 โมลจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับเลขอะโวกาโดก็คือ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อนุภาค อันเนี้ยนักเรียนจำไปได้เลยนะคะ มันเป็นความจริงที่เราจะเอาไปใช้ใน factor นั่นเอง สารใดๆ1โมลจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อนุภาค ซึ่งเลขนี้เราเรียกว่าเลขอะโวกาโดนั่นเอง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น H2O 1 โมล ก็จะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ขอมาข้างล่างนะคะ โมเลกุล เห็นไหม เพราะว่า H2O เนี่ย เรามองว่ามันอยู่ในรูปของโมเลกุล อนุภาคของเขาก็เลยคือคำว่าโมเลกุลนั่นเอง แต่ถ้าครูมองว่าอยู่ในรูปของอะตอม เพราะฉะนั้น H2O 1 โมลเนี่ย ก็จะมีจำนวนอะตอมเท่ากับนักเรียนอะตอม นักเรียนต้องมองลึกไป H2O มีกี่อะตอมคะ ไฮโดรเจน 2 บวกออกซิเจนอีก 1 กลายเป็น 3 กลายเป็น 3 คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมนั่นเอง แต่ถ้าครูมองแค่อะตอมของไฮโดรเจน เพราะฉะนั้น H2O 1 โมล ก็จะมีจำนวนอะตอมของไฮโดรเจน เท่ากับ 2 คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมไฮโดรเจนนั่นเอง นะคะ อันนี้คือเรื่องเก่าที่ครูทบทวนให้เนาะ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวลองดูถ้ามันอยู่ในรูปของไอออนบ้าง เช่นโซเดียมคลอไรด์1โมล มีจำนวนอนุภาคเท่ากับ มองในรูปของไอออนเนาะ โซเดียมไอออนบวก1คลอไรด์ไอออนลบ1กี่ไอออนคะเนี่ย1 2 2ไอออน เพราะฉะนั้น1โมลเนี่ยจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ2คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ไอออนนั่นเอง นะคะ แมกนีเซียมคลอไรด์อันนี้เป็นสารประกอบไอออนิกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าครูมองเป็นจำนวนอนุภาคเนี่ย ก็จะอยู่ในรูปของ ไอออน เนาะ แมกนีเซียมคลอไรด์1โมลจะมีจำนวนอนุภาคเท่าไหร่ ก็ดูซิมีกี่ไอออน เวลาแตกออกนะจะเป็นแมกนีเซียม2บวก กับคลอไรด์ไอออนลบกี่คลอไรด์ไอออนลบคะ2นับสิ1 2 3 ไอออน เพราะฉะนั้นก็1โมลก็จะมีเท่ากับ3คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ไอออน นั่นเองนะคะอ่ะอันนี้คือการทวนของเก่า เนาะ วันนี้เรามาเริ่มเรื่องใหม่ของเราบ้าง มวลต่อโมลนะคะนักเรียน เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นบทเลยเนี่ยเรารู้ว่าคาร์บอน12 1อะตอมเนี่ย เขามีมวล เท่ากับ12คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม อันนี้คือคาร์บอน12 1อะตอมนะเขาจะมีมวลเท่านี้นะคะ12คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ทีนี้ครูอยากรู้ว่าถ้าคาร์บอน12 1 โมลล่ะ จะมีมวล เท่ากับเท่าใด อ่ะ เมื่อกี้นี้เรารู้ว่าสารใดๆก็แล้วแต่ 1 โมลเนี่ยเขาจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 เพราะฉะนั้นคาร์บอน 12 1 โมลเนี่ยก็จะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม เนาะอ่ะ โอเคค่ะนักเรียนมาต่อเมื่อกี้มันอะไรเด้งขึ้นมาไม่รู้เนาะ <coughs> อ่ะ 1 อะตอม หนักเท่านี้ ถามว่า 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม หนักเท่าใด เพราะฉะนั้นเราก็แค่เอา 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม ไปคูณกับ มวลของธาตุ 1 อะตอม มันก็จะได้คำตอบออกมานะคะ ซึ่งคำตอบก็คือ กดเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ย เอาเลขทั้งหมดคูณกันแล้วเนี่ย ได้เท่ากับ 12 กรัม ซึ่ง 12 กรัมตรงเนี้ย คือมวล ของธาตุ ในปริมาณ 1 โมล มวลของธาตุในปริมาณ 1 โมลเนาะ นี่นะคะ เราเรียกมวล ที่มีหน่วยกรัม ต่อโมลว่า มวล ต่อ โมลนั่นเอง แล้วก็เป็นแบบนี้กับธาตุทุกธาตุเลยค่ะนักเรียน เป็นแบบนี้กับธาตุทุกธาตุยกตัวอย่างเช่นครูอยากรู้ว่าลิเธียมที่มีเลขมวล 7 เนี่ย ครูอยากรู้ว่าลิเธียม 1 โมลเนี่ยจะมีมวลเท่าใด ถ้าลิเธียม 1 อะตอมเนี่ย เขาจะมีมวลเท่ากับ 7 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม เพราะฉะนั้นลิเธียม 1 โมล ก็จะมี มวลเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 คูณ 7 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 y คำตอบก็คือ 7 กรัม เห็นไหมคะ อันนี้คือมวล หน่วยของเขาก็คือกรัมใน 1 โมล หรือว่า 7 กรัมต่อโมลนั่นเอง นักเรียนสังเกตดูนะ เห็นไหมคะว่า มวลของสารในปริมาณ 1 โมลเนี่ย เขาจะมีมวลเท่ากับ เลขมวล เขาจะมีมวลเท่ากับเลขมวลของธาตุนั้นๆ เห็นไหมคะ เช่น คาร์บอน มวลของคาร์บอน 1 โมลเนี่ย เขาก็จะมีมวลเท่ากับเลขมวลของธาตุนั้น ลิเธียมก็เช่นเดียวกัน ลิเธียม 1 โมลก็จะมีมวลเท่ากับเลขมวลของ ลิเธียม นะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าสาร ใดๆ 1 โมล จะมีมวล เท่ากับ ตัว มัน เอง เช่นเดียวกันค่ะจำนะคะ กรอบที่ครูวาดให้นักเรียนต้องจำหมด สารใดๆ1โมลจะมีมวลเท่ากับตัวมันเองยกตัวอย่างเช่น ไฮโดรเจน ที่มีเลขมวล1ครูอยากรู้ว่าไฮโดรเจน1โมลจะมีมวลเท่าใด เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเลยก็มีมวลเท่ากับเลขมวลของตัวมันเองก็คือ1ไนโตรเจนที่มีเลขมวล14ครูอยากรู้ไนโตรเจน14 1โมลจะมีมวลเท่าใด ก็ตอบเลย14กรัมต่อ โมล เห็นไหมคะง่ายๆทีนี้ครูยกตัวอย่างสารเนี่ยครูยกตัวอย่างในรูปของอะตอมทั้งนั้นเลยลองดูสารที่อยู่ในรูปของโมเลกุลบ้างยกตัวอย่างเช่น HCl HCl เนี่ยเขาอยู่ในรูปของโมเลกุลนะคะทีนี้มวลของ HCl เนี่ยเราจะเรียกว่ามวลโมเลกุล มวลโมเลกุลเนี่ยก็จะได้จากมวลของธาตุทุกชนิดที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยมาบวกกันไฮโดรเจนเนี่ยเขามีเลขมวล1คลอรีนมีเลขมวล 35.5 เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของ HCl จะเท่ากับ มวลของไฮโดรเจนบวกมวลของคลอรีน ซึ่งก็คือ 36.5 กรัม นั่นเอง และเป็นในทำนองเดียวกันกับตอนที่อยู่ในรูปของอะตอมเลยค่ะนักเรียนถ้า HCl 1 โมล ก็จะมีมวลเท่ากับตัวมันเองนั่นแหละเพราะฉะนั้น HCl 1 โมลก็จะมีมวลเท่ากับ 36.5 กรัมนั่นเอง อันนี้ต่อโมลเนาะ เห็นไหมคะ สารใดๆ1โมลก็จะมีมวลเท่ากับตัวมันเองถ้านักเรียนอยากรู้ว่า1โมลมีมวลเท่าใดนักเรียนก็แค่คิดมวลของตัวมันเองแค่นั้นแหละนั่นคือคำตอบนะคะอ่ะลองมาดูสารที่เป็นสารประกอบไอออนิกบ้าง สารประกอบไอออนิกเขาจะไม่เรียกว่ามันเนี่ยอยู่ในรูปของโมเลกุลนะคะนักเรียนเขาจะเรียกว่ามันเนี่ยอยู่ในรูปของ สูตร เช่น โซเดียมคลอไรด์เนี่ยเขาเรียกว่าโซเดียมคลอไรด์1สูตร เพราะฉะนั้นมวลของโซเดียมคลอไรด์เนี่ย มวลของโซเดียมคลอไรด์ก็จะเรียกว่ามวลสูตรนั่นเอง จะเรียกว่ามวลสูตร เช่นเดียวกัน มวลสูตรของโซเดียมคลอไรด์ก็ได้จากธาตุที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยเอามาบวกกันนะคะ โซเดียมเนี่ยมีเลขมวล 23 คลอรีนมีเลขมวล 35.5 เพราะฉะนั้นมวลสูตรของโซเดียมคลอไรด์ก็คือ 23 บวกกับ 35.5 คำตอบก็คือ 58.5 กรัมนั่นเอง ในทำนองเดียวกันเลยค่ะนักเรียนครูถามว่าโซเดียมคลอไรด์1โมล จะมีมวล เท่ากับเท่าใด เหมือนกันเลยค่ะนักเรียน สารใดๆ1โมลจะมีมวลเท่ากับตัวมันเอง เพราะฉะนั้นโซเดียมคลอไรด์1โมลก็จะมีมวลเท่ากับ 58.5 กรัมต่อ โมลนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าครูถามว่า H2O 1 โมล จะมีมวลเท่าใด นักเรียนก็ตอบครูว่ามีมวลเท่ากับ มวลของตัวมันเอง ไฮโดรเจน 1 แต่ว่ามีไฮโดรเจนมี 2 ก็เอา 2 เข้าไปคูณ ออกซิเจน 1 ตัวมีเลขมวลเท่ากับ 16 เพราะฉะนั้น H2O หรือว่าน้ำ 1 โมลก็จะมีมวลเท่ากับ 1 คูณ 2 บวกกับ 16 คำตอบก็คือ 18 กรัมต่อ โมลนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ น้ำ 0.5 โมลมีมวลเท่าใด ทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อน เมื่อกี้เราเรียนไปสาร ใดๆ 1 โมล จะมีมวลเท่ากับตัวมันเอง น้ำเนี่ย เลขมวล 1 ออกซิเจนเนี่ยเลขมวล 16 นะคะ แต่น้ำเนี่ยมี 2 ก็กลายเป็น 1 คูณ 2 บวกกับ 16 คำตอบก็เลยกลายเป็น 18 นะคะ น้ำ 1 โมลมีมวลเท่ากับ 18 ทีนี้เขาถามว่าน้ำ 0.5 โมลมีมวลเท่าใด เอา factor มาค่ะ เอาความจริงมาเขียน factor เราอยากรู้มวล มวลก็คือมีหน่วยเป็นกรัมเนาะ เราก็ต้องเอากรัมขึ้นบน หารด้วยอีกหน่วยหนึ่งก็คือ 1 โมล หลังจากนั้นปุ๊บ เอาเลขที่โจทย์ให้มาเข้ามาคูณ โมลตัดโมล แล้วเรียนก็จะได้คำตอบออกมาเป็นกรัม ซึ่งคำตอบก็คือ 9 กรัมนั่นเอง แบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างเนาะ มาดูตัวอย่างในหนังสือเรียนบ้างนะคะ เหล็ก 10 กรัม มีจำนวนอะตอมเท่าใด โจทย์พูดถึงอะไรบ้าง 10 กรัม กับจำนวนอะตอม กรัม 10 กรัม 10 กรัม ก็คือมวล จำนวนอะตอม ก็คืออนุภาค เอาละ โจทย์พูดถึงมวลกับอนุภาค สองคำนี้มันเชื่อมต่อกันด้วยอะไรคะนักเรียน เราเรียนมาแค่2เรื่องเมื่อกี้นี้ สารใดๆ 1 โมล มีจำนวนอนุภาคเท่ากับเลขอะโวกาโด และสารใดๆ 1 โมล จะมีมวลเท่ากับตัวมันเอง เพราะฉะนั้น โจทย์พูดถึงมวล นี่ไง ตัวมันเองนี่ มวลอยู่นี่ แล้วก็โจทย์ก็พูดถึงจำนวนอนุภาค พูดถึงมวล ถามหาจำนวนอนุภาค นักเรียนจะได้คำตอบได้ยังไงอะ สองตัวเนี้ย มันมีอะไรเชื่อมกันอยู่คะนักเรียน มวลกับจำนวนอนุภาคเนี่ย มันมีอะไรเชื่อมกันอยู่คะ นี่ไง มันมีตัวที่เหมือนกัน ตัวที่เชื่อมกันอยู่ก็คืออะไรคะ โมล เพราะฉะนั้นหมายความว่าโจทย์บอกมวลมาใช่ไหม นักเรียนจะหาคำตอบเป็นอนุภาคได้ต่อเมื่อนักเรียนต้องวิ่งไปหาตัวเชื่อมก่อน ตัวเชื่อมของทั้งสองก็คือคำว่าโมล นั่นแปลว่าเราต้องเปลี่ยนมวลให้มันเป็นโมล เสร็จแล้วปุ๊บเปลี่ยนโมลให้เป็นจำนวนอนุภาคนั่นเอง อ่ะไม่ยากเดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะ ลองดูเนาะ อ่ะทำตาม step ทำตามแผนภูมิที่เราวาด เปลี่ยนจากมวลให้เป็นโมล เพราะฉะนั้นอยากได้โมลใช่ไหม ตอนนี้ step ที่1เนาะ อยากได้โมล เอาโมลขึ้นบน ครูกำลังเขียน factor นะคะ factor ต้องเอาความจริงมาเขียน สารใดๆ1โมลจะมีมวลเท่ากับตัวมันเอง ใครคะเอ่ย ใครเอ่ย เหล็ก เหล็กมีเลขมวลเท่ากับ 55.85 อยากได้โมลเอาโมลขึ้นบน เอากรัมลงล่าง และเอาเลขที่โจทย์ให้มา เข้ามาคูณ เห็นไหมกรัมตัดกรัม นักเรียนก็จะได้ออกมาเป็นโมล ซึ่ง จะมีค่าเท่ากับ 0.179 โมล อ่ะ ได้โมลละ ทีนี้เราต้องเปลี่ยนโมลให้เป็นอนุภาค อันนี้คือ step ที่2 เปลี่ยนให้เป็นอนุภาค เพราะฉะนั้นก็เอาอนุภาคขึ้นบน สารใดๆ1โมล จะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อนุภาค แล้วเรามีกี่โมลคะ เราก็เอามันเข้ามาคูณ โมลตัดโมล นักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาเป็นจำนวนอนุภาคหรือว่าเป็นอะตอมตามที่เขาถามนั่นเองนะคะ อนุภาคหรืออะตอมนะ นะคะทำ2ขั้นตอน ขั้นที่1 เปลี่ยนมวลให้เป็นโมล และขั้นที่2 เปลี่ยนโมลให้เป็นจำนวนอนุภาค ก็จะได้คำตอบนั่นเองทีนี้ไอ้2ขั้นนี้ครู ถ้าครูไม่เขียนแยกเป็น2ขั้นแบบนี้ครูเขียนยาวๆไปเลยได้ไหมคะstep ที่1 เราเปลี่ยนมวลให้เป็นโมลเนาะ เอาโมลขึ้นบน เอาโมลที่โจทย์ให้มาเข้ามาคูณ จากรูปนี้เราได้โมลละใช่ไหมคะ จาก factor เนี้ยเราได้โมลออกมาละ ได้คำตอบที่มีหน่วยเป็นโมลละ เพราะฉะนั้นเอาเข้าไปคูณอีก เราจะเปลี่ยนโมลให้เป็นจำนวนอนุภาค เพราะฉะนั้นเราก็เอาอนุภาคขึ้นบน เอาโมลลงล่าง เห็นไหมเอา factor มาช่วย โมลตัดกับโมล สุดท้ายหน่วยที่นักเรียนเหลือก็คืออนุภาค มันก็จะได้คำตอบเท่ากันค่ะนักเรียน ทีนี้ก็ประหยัดบรรทัดมากขึ้น ก็คือรวบ2ขั้นตอนเนี่ย ให้เป็นขั้นตอนเดียว โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้มีคำถาม เขาถามว่าสารต่างชนิดกัน ถ้ามีจำนวนโมลเท่ากัน จะมีมวลเท่ากันหรือไม่ สารต่างชนิดกัน ถ้ามีจำนวนโมลเท่ากัน จะมีมวลเท่ากันหรือไม่ โอเค งั้นครูยกตัวอย่างนะ น้ำ 1 โมล มีมวลเท่ากับ 1 คูณ 2 บวก 16 ซึ่งก็เท่ากับ 18 อ่ะ ครูถามว่า ไฮโดรเจน 1 โมลล่ะ แก๊สไฮโดรเจน 1 โมลล่ะ เห็นไหม จำนวนโมลเท่ากันเลย เขาจะมีมวลเท่ากันไหมคะ ไม่เนอะ ไฮโดรเจน 1 โมลก็จะมีมวลเท่ากับตัวมันเอง 1 คูณ 2 เท่ากับ 2 นั่นเอง เห็นไหมคะว่า เพราะฉะนั้นข้อ 1 เราตอบเขาว่า สารต่างชนิดกัน ถ้ามีจำนวนโมลเท่ากัน จะมีมวลเท่ากันหรือไม่ นักเรียนตอบว่า ไม่เท่า ขึ้นอยู่กับสารชนิดนั้นๆนั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูคำถามข้อที่ 2 ที่เขาถาม สารต่างชนิดกัน จำนวนโมลเท่ากัน จะมีอนุภาคเท่ากันหรือไม่ มาดูนะคะ อ่ะ H2O 1 โมล จะมีอนุภาค เท่ากับ 6 อุ้ย H2O 1 โมล จะมีจำนวน ครูขออนุญาตย่อนะ อนุภาคเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล อ่ะ เช่นเดิม ถ้าแก๊สไฮโดรเจน 1 โมลล่ะ จะมีจำนวนอนุภาคเท่าใดก็ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบว่า ถ้าสารต่างชนิดกันมีจำนวนโมลเท่ากันจะมีจำนวนอนุภาคทำไมคะ มีจำนวนอนุภาค เท่า กันนั่นเอง อ่ะ โอเค ให้นักเรียนเปิดไปแบบฝึกหัด 4.3 ทำข้อ 1.1 5 ใหญ่ 6 ใหญ่ แล้วก็ 7 ใหญ่ แปลว่าทำทุกข้อนะคะ 5 6 7 เนี่ย 5 ใหญ่ 6 ใหญ่ 7 ใหญ่ มันจะมีข้อย่อยๆทำทุกข้อ อันนี้ค่อยส่ง วันพุธ สู้ๆนะคะนักเรียนในยุคสมัยที่เราต้องเรียนออนไลน์เนี่ย มันก็จะต้องแบบนี้ครูก็จะพยายาม สอนให้พวกเราเข้าใจนะคะอ่ะ ขอแค่นักเรียนให้ความร่วมมือกับครู อันนี้เดี๋ยวครูจะส่งให้นะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งตามที่ครูบอกเหมือนเดิมนะ ส่งเข้าในไลน์ส่วนตัวสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ